สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ดาวอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ร้านแรกที่ดาวจะพามาทานเป็นร้านเบเกอรี่ลับ ซึ่งอยู่ชั้นสองของร้านชานมไข่มุกคีตะทีสแตน เทสาซอยสี่นะคะ หน้าร้านจะมีป้ายบอกไว้ค่ะ แต่ละสัปดาห์ทางร้านจะมีขนมหวานไม่ซ้ำกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ทานเบเกอรี่ที่ร้านนะคะ ทางร้านจะแถมชาให้ด้วยนะคะ มันเป็นนครปฐม Best Kept Secret นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลองทาน เอปอเปี๊ยะลาวากันดูนะคะ อืม อร่อยมาก อืม นี่ไงลาวาแบบนี้เอง อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ย แนะนำนำเหนอมาก ใครไม่ทานนี่เสียใจแย่เลย
ชิ้นต่อไปก็คือ Earl Grey Lemon Cheese Pie ค่ะ ตัวชีสเค้กมีส่วนผสมของชา Earl Grey ด้านล่างเป็นแครกเกอร์ top ด้วย lemon curd สูตรพิเศษของทางร้านเลยค่ะ
นี่นะคะ อืม อร่อยนะ ไม่เปรี้ยวมากเกินไปแล้วก็
เออ ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากเกินไป มีรสชาติของเอิร์ลเกรย์
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
คราวนี้นะคะ เราก็ถึงเวลาพุดดิ้งมะพร้าวลำไยกันแล้วนะคะ นี่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ พี่ก็บอกว่าต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ โอเค เรามาลองชิมกันดูนะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นล่ำเป็นสันค่ะ อันนี้ต้องขอเชิญชวนนะคะ มาเลย ใครมานครปฐมต้องมาร้านนี้ค่ะ เหมยค่ะ เหมย เหมย Tasty Cake เหมย Tasty Cake and Life นะคะ อืม ลำไยมีเยอะมากเลยค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ ไปขอ เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ
ทานของหวานแล้วก็ไปต่อของคาวที่ร้านกุ้งอบภูเขาไฟกันค่ะ ร้านเด็ดของจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ จานแรกยอดมะระหวานผัดน้ำมันหอยค่ะ จานที่สองปลาหมึกผัดไข่เค็ม ที่ออสเตรเลียหาทานยากมากเลยค่ะ หาไม่ได้เลย อยากมานานแล้วค่ะ จานนี้ก็คือสตอผัดกุ้ง เมนูโปรดของดาวค่ะ จานต่อไปนะคะก็คืออส่วนค่ะ นี่ก็ของโปรดนะคะ เนื้อหอยนางรมแน่นๆเลยค่ะ จานนี้ปลากระพงนึ่งมะนาว ปลาสดมากเลยค่ะ เมนูสุดท้ายจานเด็ดของทางร้านก็คือกุ้งอบภูเขาไฟค่ะ พนักงานจะมาจุดไฟให้ที่โต๊ะของเราเลยนะคะ โอ้ ร้อนแรง ฮอตมากเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆแน่นๆ น่าทานมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ กุ้งอบภูเขาไฟ จังหวัดนครปฐมมาเรามาลองทานกันดีกว่าว่าอร่อยขนาดไหนร้อนนะเนี่ย ใช้มือแกะแล้วกันนะ ถ้าไม่ใช้มือแกะเนี่ย
ไฟลุกขนาดนั้นไม่ร้อนได้ไง
มันจะไม่สะใจ ถ้าไม่ใช้มือแกะมันจะไม่สะใจไง น้ำจิ้มรสเด็ดอ่ะไหนลองชิมหน่อยนะคะ อืมแซ่บจริงเข้าใจแล้วล่ะว่า เหตุใด เขาถึง <laughs> บอกว่ามันอร่อยขนาดนี้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทานก่อนดีกว่านะคะ คนอื่นเขาก็หิวอยากทานแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทานอาหารดีๆไปกับดาวนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากบอกต่อด้วยการกดแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ subscribe อย่าลืมทุบปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ